เป็นปืนอะไรที่ดีมากนะครับผมเอาเลยครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผม
Let's see where it takes me.
WangZiJao ในเกม Apex Legends นะฮะวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการรับปืนนี้นะครับผมวิธีการรับก็ไม่ยากนะครับแต่ว่าที่จะมาพูดถึงก็คือว่าปืนนี้มันดียังไงทำไมเราถึงต้องรับนะครับผมกับตัวละครนี้มันจะได้มาพร้อมกัน เห็นปะ นี่ด้านหน้าก็ประมาณนี้นี่ประมาณนี้ส่วนด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับผมไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมชอบที่สุดก็คือปืนมันดียังไงนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมจะทำการยิงตัวนี้ เห็นปะ นี่พอเราฆ่าได้ แสงเริ่มขึ้นมาแล้วเห็นปะนี่ ต่อไปตัวที่2นี่นะตัวที่2 นี่เห็นปะ
I've got an upgrade waiting.
เริ่มเยอะละตัวที่3นี่เห็นปะมีแสงแล้วปุ๊บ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 เป็นอะไรที่เราน่าเก็บมากนะครับและมันก็เป็นอะไรที่แจกฟรีด้วย นี่นะฮะ ตัวที่4แล้วมั้ง ตัวที่5นี่ฮะดูแบบแสงแบบพร้อมที่จะระเบิดขึ้นมามันเป็นอะไรที่แบบ สุดยอดมากอ่ะเป็นไงปุ๊บนี่ ยิ่งเยอะขึ้นเลยผมปืนนี้ผมก็เพิ่งได้มาใหม่ๆด้วยผมไม่ทราบว่ามันจะอัปเกรดได้ถึงไหน ดูเราตอนเราฆ่าได้นะ ดู ปุ๊บนี่มันก็แสงฟึ้งฟึ้งฟึ้ง มันน่าจะสุดได้ประมาณเท่านี้เลย นะครับผมนี่
Upgrade's waiting for me. This upgrade should help. Got my upgrade.
ก็ประมาณนี้นะฮะ เป็นปืนอะไรที่ดีมากนะครับผมเอาละครับก็ผมจะมาพูดวิธีการรับปืนนี้อีกรอบหนึ่งนะครับปืน
Let's see where it takes me.
skin นี้กับตัวละครนะครับก่อนอื่นนะครับให้ทุกคนนะครับ3กิจกรรมนี้1 2 3เพื่อที่จะได้ skin นี้นะครับผมมีคลิปแยกแหละแต่เดี๋ยวบอกอีกรอบก็ได้นะครับผมอันนี้ก็คือส่งของให้เพื่อน6รอบส่งของอะไรก็ได้ นะครับผมตอนนี้ใน store ก็มีฟรีให้อยู่นะครับ นี่ฮะมีฟรีให้และอันต่อมานะครับก็คือ Battle Pass นะครับก็คือนี่ครับอันนี้ครับ Battle Pass เราต้องถึง Battle Pass ที่ level 60 นะครับผมถึงจะได้ต่อไปนะครับก็คือเราต้องปลดล็อกเนี่ย6แชมเปี้ยนนะครับผมก็คือเราต้องทำไอ้นี่ ให้ได้นะครับถึงแม้ว่าเราจะมีตัวเราก็ต้องทำนะครับเพื่อที่จะได้ปืนนี้ปืนอย่างนี้ทำไมต้องเก็บนะครับเพราะว่ามันหายากมากนะครับปืนที่มีแสงงงยิงงงยิงนะครับใน Apex คือหายากมากนะครับผมที่มาอัปเกรดได้นะครับหายากมากเอาละครับก็ปืนใหม่นะเราจะมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงไปดูกัน จะอัปเกรดแล้วมันจะเจ๋งแค่ไหน แตกหนึ่งอุ้ย ไปไหนไปไหนไม่มี ตัวที่4 let's go แตกตัวที่5แล้ว มังกรน้อยพร้อมพังอาจ อย่าให้เกรดแม่งลอกนะ เอาละครับก็เป็นไงกันบ้างครับกับ skin นี้นะก็ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมกันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเดี๋ยวนี้ WangZiJao มีบริการเติมเกมแล้วนะครับมีทั้งเติมเกมเติมเงินมือถือบัตรเติมเงินราคาถูกจะได้ทั้งพร้อมเพย์ True Money Wallet และอีกหลายช่องทางมีแอดมินน่ารักน่ารักพร้อมบริการ 24 ชั่วโมงจะเติมเกมเติมเงินมือถือนึกถึงพวกเรา WangZiJao บริการเติมเกม